Ladies and gentlemen, are you ready?
โอ้โห scatter 4ตัวเพื่อนจังหวะนี้ วาย scatter โอ้โห5ตัวเพื่อนจัดไป12หมุนเพื่อน 1,498นั้นเพื่อนจังหวะนี้
คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีเพื่อนนะวันนี้พบเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยนะเพื่อน มาดูดีกว่าว่ามันเขาบอกกำลังมานี่มาจริงหรือเปล่าไปดูเลยเพื่อน เข้ามาทุน247นะเพื่อนไป มาแล้วเพื่อน มาแล้วหน้าเขียว วายเข้าโอ้โหสวย โอ้โหสวยเมื่อจังหวะนี้ โอ้โห127นั้นเพื่อน ไปดูที่เป็ด5ดีกว่า โอ้โห ออโต้นะเพื่อนนะ10หมุนไป ไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไรนะเพื่อน โอ้โหยังนะ มาแล้วเพื่อนดูที่ไหลหรือเปล่า โอ้โหไหลแล้ว1ที โอ้โหไปต่อ วายเข้าอีกจังหวะนี้ เจเข้า โอ้หน้าเขียวสวย10มา วายเข้าอีก scatter อีก1ตัวมาหรือเปล่า ปึ๊บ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 หมอ356ไม่เป็นไรนะเพื่อน ไหลไหลหรือเปล่า มาต่อคอมโบ มี1ทีเปล่าโอ้โหมีอีก โอ้โหไหล จังหวะนี้ ไปต่อ เควายเข้าแทนเคก็ได้อยู่เขียวมาโอ้โหสวย ไปต่อเมื่อ เคเข้า โอ้โหหน้าเขียว แล้ว10วายเข้าโอ้โหอย่างเงี้ยสวย โอ้โหสวยเลย245จังหวะนี้ ไปต่อ ไม่มีอะไรนะ ไปหมุนเองก็แหละ เข้าหรือเปล่าเพื่อน scatter นะ scatter หนึ่งตัวลุ้น scatter หนึ่งตัวนะเพื่อน มาแล้วเพื่อน ไปเลยเมื่อ10หมุนนะ หมุนแรกไม่มีอะไร ไปกันต่อเพื่อน มาแล้ว ถึงแล้วเคเข้าจังหวะนี้วายใหญ่2ตัว สวยดิ มาแล้วเจ340นะจังหวะนี้ ไหน6หมุนไปต่อเลยว่ะ โอเค ไม่ไหลนะ ไปต่อ เคเข้าโอ้โหจังหวะนี้เต็มหน้าไปเลย ไปต่อเลย720นะจังหวะนี้ ไป3หมุน มา ไหลหรือเปล่า เจเข้า หน้าภูไม่เข้านะ หมดละ1092นะไม่เป็นไรนะ ไปต่อ ไปต่อเพื่อน ไปอีก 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 โอ้โห มาไปกันต่อ ไหลๆมาแล้ว ไหลหรือเปล่า วายเข้า มาแล้ว โอ้โหวายเข้าตรงนี้ เทมาหรือเปล่าโอ้โหสวย ก็ เขียวมา สวย205ตรงนี้ หมุนต่อ ไปต่อ โอ้โหเฮเต้1ตัว โอ้โหไม่เข้านะไม่เป็นไร3ตัวนะ scatter ไปดูอีก ไม่มีอะไร ไปต่อ ปึ๊บ ไปอีกโอ้โห scatter 4ตัวเพื่อนจังหวะนี้ วาย scatter โอ้โห5ตัวเพื่อนจัดไป12หมุน ไปเลยแม่ คิว สวยจัด หน้าทอง ไปต่อ ไปโอ้โหหน้าฟ้า เขียวไม่ คิวมาไม่เป็นไร หน้า มาอีกแล้วสวย279นะเพื่อนจังหวะนี้ ไปต่อ ไปอีก2หมุนนะเพื่อน มาแล้วไหลหรือเปล่า ไม่ไหลนะ ไปดูหมุนสุดท้ายหน่อยเพื่อน ป๊อกไม่มีอะไรนะเพื่อน 1,498นะเพื่อนจังหวะนี้ ไป ผมว่าวันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับเพื่อน ใครสนใจอยากตามผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ใต้ description นะเพื่อนหรือคอมเมนต์ปักหมุดนั้นเพื่อนสนใจก็ตามไปคลิกลิงก์ตามมาดูกันได้นะเพื่อน ส่วนนี้เอาเจอผมขอลาไปก่อนเพื่อนเอาไว้เจอกันใหม่เพื่อน